สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่นะคะ วันนี้นะคะน้องใหม่ก็มีเรื่องมาแจ้งให้แม่ๆได้ทราบนะคะ ก็คือน้องใหม่ได้เอ่อเอาดินนะคะมาเพิ่มนะคะ ตรงที่นอนน้องนะคะ ให้มีเอ่อเขาเรียกว่าพื้นสูงขึ้นนะคะ คันนี้ก็เป็นคันที่สามนะคะ คันก่อนนั้นก็อยู่ข้างหลังสุดเลย แต่ว่าน้องก็ทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากขอเรียนเชิญนะคะ คุณแม่คุณพ่อทุกคนทุกท่านนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ สมทบคะแนนค่าดินให้น้องใหม่นะคะ สองสามคันรถนี้นะคะ เวลาเปิดไลฟ์สดก็นะคะ ช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะ ก็แวะมาป้อนน้องใหม่ได้นะคะ เพื่อเป็นตอนนี้เป็นคะแนนนะคะ ค่ารถนะคะ รถขนดินให้น้องใหม่นะคะ ก็ท่านใดสงสัยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ก็ขอฝากเป็นสะพานบุญให้น้องใหม่ได้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่คุณพ่อทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ